ไงพวกมึง ก็ สวัสดีอีกรอบนะ ก็วันนี้ก็มาอัดเรื่อยเปื่อยอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเสียงเกมดังมากเลยอะ เออปิดได้ โอเคเลิศมาก โอเค วันนี้กูมาอัดเรื่อยเปื่อย กับหัวข้อที่ว่า มารีวิวยาเสพติดที่กูใช้ <laughs> อย่างที่บอกว่าทุกวันนี้กูทำวีอะกูมีความสุขมากกับการที่ได้ทำเว้ย แต่กูไม่เคยมีความสุขกับผลลัพธ์เลย อะเป็นไอดอลพูดแบบนี้ไม่ได้นะ ทำไมกูจะพูดไม่ได้อะ <laughs> มึงนับกูเป็นไอดอลด้วยเหรอ โอ้ดีจังเลยอะ ขนาดที่กูแบบไม่ประสบความสำเร็จแบบนี้นะ นับกูเป็นไอดอลด้วยเหรอ เลิศอยู่นะ ปกติคือแบบว่าพวกมึงจะมองกูว่าไงอะแบบว่าโอ้ก็แค่วีกับกาไม่ประสบความสำเร็จคนนึง มองแบบนี้กันไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มองแบบนี้กับวีตัวเล็กทุกคนเหรอ พูดแทนใจดำใครไปก็ขอโทษด้วยนะ แต่มันจะมีวีคนหนึ่งที่แบบถือตะกะแบบนี้ ซึ่งค่อนข้างจะเหี้ยพอตัวเอาอีเหี้ยนี่มาทำไมกูเป็น vtuberth <laughs> มันจะมีวีคนหนึ่งที่ถือตะกะแบบนี้ เหยียดวีตัวน้อยๆ ดังน้อยกว่าเขาเขาจะเหยียด ตอนแรกเข้ามานะ โอ้โห เหมือนว่าจะแบบให้กำลังใจมาคุยด้วย เหมือนกับเห็นเราที่ไม่ดังก็แบบว่า เออ มาทำเอาหน้าเอาตาหน่อยนิดนึง โอ้ชิบหายแล้ว เอากูตายแน่เลย โอ้โอ้ตูดหลุด เรียบร้อยกูตาย เออ มันจะมีวีคนหนึ่งถือตะกะแบบนี้ แบบเห็นเราไม่ดังไง ก็แบบ อ่ะ ไปเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน แบบรับบทเป็นเซเวีย รับบทเป็นนักบุญ แบบ อุ๊ย เราดังไปคุยกับพวกไม่ดังหน่อยดีกว่า เขาจะได้แบบ ได้มองคนอื่นจะได้มองว่า เอ้ย เราอ่ะเป็นคนดี มีอยู่คนนึง แต่กูพูดไม่ได้ มันดัง ตอนแรกนะ มาคุยกับกูสดิบดี บอกว่าสวัสดีเนี่ย เออ ฝากตัวด้วย กูก็แบบ โอ้ย ดีใจจังเลย มีวีดังๆมาหา สุดท้าย ตอนแรกก็แม่งแบบตามกูด้วยนะ จริงๆก็กูไปตามนางก่อนยีดอก <laughs> ตามตั้งนานแล้วด้วย แล้วนางก็เพิ่งมาตามเรากลับแล้วเพิ่งมาคุยกับกูใช่ไหม ทีเนี้ยก็มาตามเรากลับแล้วก็มาคุยกับกู ผ่านไปสักพักหนึ่ง ด้วยความที่ว่า ดวงตาอยู่ทุกที่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าปากเนี่ยจะพูดไหม แม่งแอบ unfollow กู แล้วก็แบบ แอบบอกกูเป็นนินทาอีกนะอีดอก แบบว่าอยู่มาตั้ง6เดือนก็ไม่ดังเอ้ยกูเดย์มาไม่กี่เดือนกูก็ดังแล้วว้าย หาว่ากูไม่เก่งด้วยนะ ก็แบบ แล้วบางทีก็แบบบอกว่าแบบ ไอ้นี่กูเจ็บใจสุดเลยบอกว่าใครจะอยากฟังเรื่องราวขมขื่นที่ผ่านมา ไร้สาระ ก็แบบ ฟังไปก็ไม่มีใครพูดไปก็ไม่มีใครฟังหรอกโอ้ดังก็ไม่ดังพูดอะไรไร้สาระอีก <laughs> ก็แบบ ว้าว <laughs> ว้าว ว้าวเลยนะว้าว <laughs> ก็แบบก็เก้เก้ไปเลยนะ ทำไงวะเซโกโกโกเก้เก้เออนั่นแหละ มึงเอ้ย อ้าวไหนบอกว่าพูดถึง ยาเสพติดที่ใช้ไงคุณใช้ยาเสพติดเหรอ จะเรียกว่ายาเสพติดก็ใช่กูอยากเรียกมันว่ายาเสพติดมากเลยแต่ว่า ถ้ามึงฟังไปเรื่อยๆมึงจะไม่คิดว่าเป็นยาเสพติดอ่ะเริ่ม ด้วยความที่ว่าอ่ะกูทำวีอ่ะกูก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยปะกูไม่เคยพอใจกับ ผลประกอบการของการทำวีเลยแต่กูมีความสุขมากที่กูได้ทำถึงแม้ว่ากูจะไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม ทีเนี้ย ด้วยความที่แบบว่าความผิดหวังอ่ะมันค่อนข้างจะรุนแรงเนาะ กูก็ร้องไห้บ่อยๆ ซ้ำร้ายกูยังโดนแบบวีคนที่ดังอ่ะเหยียดอีก เอาจริงไหมมัน เอาจริงไหมกูก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆหรอกแต่ว่าต้องขอบคุณยาเสพติดที่ทำให้กูผ่านไปได้ คือกูโดนเหยียดวีทองกูทำวีไม่ดังกู ซ้ำร้ายนะกูยังโดนพ่อแม่เนี่ยไม่ชอบอีกเพราะว่ากูสูญเงินไปกับการทำวีแล้วกูไม่ได้อะไรกลับมาเลย เหมือนเบานะเหมือนว่าเป็นเรื่องราวที่เบานะแต่ กับการที่คนรอบข้างยังไม่ค่อยอยากจะสนับสนุนมึงอะมึงคิดดูนะ การที่แต่ละวันมึงจะต้องเผชิญคำพูดการที่ว่าเนี่ยก็ไม่เห็นได้เลยเลยนี่ มึงเหนื่อยไหมล่ะ <laughs> ทุกวันนี้กูต้องเจอกับอะไรแบบนี้ซึ่ง <laughs> กูได้แต่ถอนหายใจทุกวันนะแล้วก็มากินยาเสพติดต่อ ยาเสพติดที่ว่าคืออะไรโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ฮะ เธอใช้ยาโทรศัพท์เป็นยาเสพติดได้ยังไงล่ะ มันใช้โทรศัพท์ยาเสพติดได้ไง ไม่คือจริงๆอ่ะพวกมึงอาจจะใช้โทรศัพท์เป็นยาเสพติดมาโดยตลอดก็ได้เว้ยแต่พวกมึงแค่ไม่รู้ตัว โดยการที่ เคยปะแบบ สมัยนี้มี TikTok อ่ะมึงไปดูคลิปสักคลิปนึงอ่ะแล้วก็แบบว่าคลิปน่ะเป็นสิ่งที่มึงชอบอ่ะสมมุติว่า มึงอยากเป็นดาราดังแล้วกัน แต่แล้วก็มึงก็แบบเห็นแบบedit หรือการตัดต่ออ่ะ กูไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะแต่คลิปนี้ก็คือพวกมึงน่าจะเคยเห็นบ้าง แบบ อย่างเพลงนี้ละกันแบบนางงามเดินเพลงอะไรอ่ะบอดี้มันให้อ่ะค่ะขาก็ยาวอุ้ยนักกิดปลาอู้นักกิดปลาปลานักกิดปลาโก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 อุ้ยนักกิดปลา make my pussy come for you เนี่ยแบบเนี้ยอย่างน้อยพวกมึงต้องเคยได้ยินกันบ้างเนาะ ก็จะแบบว่าอยากเป็นนางงามจังพอแบบอะไรแบบนี้ขึ้นมาบนหน้าฟีดมึงใช่ไหมมึงก็จะแบบว่า เหมือนทำตัวเหมือนกับว่ามึงเป็นนางงามมึงก็แบบเดิน เดินเดินทั้งที่เพลงเปิดอยู่แบบนั้นอะ ทั้งที่ความเป็นจริงมึงก็ไม่ได้เป็นนางงามหรืออะไรนะเว้ยแต่ว่ามึงก็แบบ ทำตัวว่ามึงเป็นเหมือนกับว่ามึงอยู่ในสถานการณ์นั้นนะ เท่าที่กูหามาก็คือ เขาเรียกว่า maladaptive daydreaming อาการทางจิตชนิดหนึ่ง <laughs> กูก็เป็นทุกวันนี้กูก็เป็น บางทีกูกลัวตัวเองนะคือกูไม่ดังไง ทุกวันเนี่ยกูก็เลยแบบสร้างสถานการณ์ขึ้นมาว่ากูเป็นวีที่ดัง กูออกโปรเจกต์เพลงกูออก นู่นนั่นนี่กูออกกู๊ดขาย หนักที่สุดนะสิ่งที่กูทำคืออะไรรู้ไหม กูอะแอปทำเป็นว่า ไม่สิกูแบบมันเป็นสถานการณ์ขึ้นมาเลยอะกูทำเป็นว่าอะไรรู้ปะ กูกำลังคุยกับแฟนคลับอยู่ แบบมันจะมีงานอีเวนต์วีใช่ไหม วีจะไปออกบูธแล้วทีเนี้ยก็คือแบบมันจะมีหน้าจออ่ะอีดอกแล้วมึงก็แบบว่าไปคุยกับวีตรงนั้นได้อะ กูไม่ดังกูไม่มีวาสนาไปหรอก <laughs> เหี้ย ใครจะเอากูไปอ่ะ ถูกไหม ทีเนี้ย กูก็ทำเป็นว่ากูคุยกับแฟนคลับนะ แบบโอ้ยเนี่ยเป็นแบบนู้นแบบนี้เหรออุ้ยเนี่ยโอ้โหสามมาหากันถึงนี่เลยอุ้ยมาจากนู่นนั่นนี่เลยเหรออุ้ยบินมาจากต่างจังหวัดเลยบินมาจากต่างประเทศมาเจอกับผมเลยอุ้ยดีใจนู่นนั่นนี่กูสร้างสถานการณ์แบบนี้เลย role play ไปเลย อันนี้เรียกว่าอาการผิดปกติทางจิตเว้ยซึ่งใช่กูเป็นกูยอมรับด้วย <laughs> คือเอาตรงไหมกูไม่เคยไปตรวจนะว่ากูผิดปกติทางจิตไหมแต่คาดว่ากูก็น่าจะเป็นเลยเพราะว่า หลายๆอย่างกูก็ไม่เหมือนคนปกติอะ <laughs> นะ ถ้ามึงรู้อดีตของกูมึงก็จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกูบ้าง แต่พอไงก็พวกมึงก็ไม่ดูกันอยู่แล้วถูกไหม ดังนั้นกูก็นั่นแหละบอกแค่ว่าอดีตของกูมันค่อนข้างขมขื่นก็พอ ก็อย่างว่า กูเจออะไรแบบนี้ ในชีวิตจริงกูมัน โหดร้ายเหลือเกิน วันๆนะกูก็เลยจมกับโลกแบบนั้นน่ะ มันมีความสุขนะเว้ยกูชอบมากเลย จริงๆกูชอบมากเลย แต่แบบถามว่ามันควบคุมได้ไหมจริงๆกูอยู่ในขั้นที่กูรู้สึกว่ากูยังควบคุมได้ ยังรู้ว่าต้องไปทำอะไรกินข้าวทำงานนู่นนั่นนี่กูก็ยังต้องทำอยู่ปกติใช่ไหมแต่ว่าแค่กูมีอาการนี้เฉยๆแต่กูยังคุมอะไรอย่างอื่นได้เป็นปกติ ไม่ได้หนักถึงขั้นเดี๋ยวว่าหลงอยู่ในวังวนนี้ทั้งวันทั้งคืนไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูไม่ได้ถึงขั้นนั้นกูยังรู้ว่าต้องทำนู่นนั่นนี่อยู่ อันนั้นน่ะป่วยของจริงแล้วแต่นี่กูน่าจะอยู่ในเริ่มต้นมั้ง ใช่กูทำสิ่งนี้จนกูมองว่ามันเป็นยาเสพติดให้ตัวกูเองไปแล้วซึ่ง ถามว่าอันตรายไหมก็อันตรายนะเพราะว่านานๆไปมันจะกลายเป็นโรคหลงผิดเว้ย เอาจริงก็อยากเป็นนะเพราะว่ากูรู้สึกว่าทุกวันนี้กูก็ไม่ได้มีความสุข กูจะมีความสุขจริงก็แค่กูแค่มาคุยกับพวกมึงกูได้ทำคลิปแค่นั้นเอง แล้วก็หลังจากนั้นชีวิตกูก็ไม่มีความสุขแล้ว กูเคยมีความคิดนะว่าถ้ากูตายไปกูก็ได้ไปเป็นวีตลอดกาลก็แค่นั้นเองกูคิดอยู่แบบนี้หลายวันมากเลย จริงๆนะช่วงนี้ก็เป็น แบบอยากจะตายไปซะแล้วก็แบบว่าหลงในความฝันไปเลยว่าเนี่ยกูได้เป็นวีที่ดังแล้ว กูได้ทำในสิ่งที่กูต้องการแล้ว หรือบางทีกูตายไปเลยก็อาจจะดีเพราะว่าชาติหน้ากว่าจะได้เป็นแบบว่า ประสบความสำเร็จตามที่กูคิดไว้ในชาติก่อนก็ได้ ก็ดีเหมือนกันนะ แต่แบบ ความเก๋คือกูตายไม่ได้เพราะว่าเฮ้ยกูมีแฟนคลับเว้ย <laughs> แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมไม่ใช่แฟนคลับที่แบบว่าบอก ชอบด้วยความที่แบบว่า บอกชอบด้วยความที่แบบว่า ด้วยเป็นมารยาทนะเป็นมารยาทแบบ แบบอีตัวนั้นนะ ประเด็นคือเขาแม่งเปย์เราจริงๆอ่ะแล้วแม่งเปย์เราเป็นโดยเป็นแบบแม่งเป็นหลักพันแล้วว่ะทุกคน ซึ่งกูแบบเฮ้ย <laughs> นี่กูนะ บอกก่อนว่าสมัยช่วงเป็นวีแรกๆอ่ะ กูคิดนะว่ากูอ่ะกูดังได้เพราะว่ากูคุยสนุกมากกูเล่นเกมสนุกมาก แต่พอตอนหลังกูก็เลยแบบว่า กูนี่ว่ะสุดท้ายแล้วกูก็ไม่ดัง ความคิดกูเลยเปลี่ยนเลยก็เลยมาเป็นแบบทุกวันเนี้ย <laughs> ความคิดแม่งเปลี่ยนไปเลยจนกูแบบว่ากลายเป็นแบบคนที่แม่งบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวเลยก็ได้ด่ากูนี้เลยก็ได้ไม่รู้สึกอะไรหรอก ชินหมดแล้ว <laughs> ก็นั่นแหละ ด้วยกับเหตุการณ์หลายๆอย่างกูเลยกลายเป็นแบบนี้อย่างที่เห็นเนาะ ไม่ต้องห่วงกูแบบไม่ถึงขั้นฆ่าตัวตายหรอกแต่ตายได้ก็ดี อยู่ในขั้นที่แบบว่าตายได้ก็ดีกูอยู่ไปก็ได้อยู่ในขั้นนี้มากกว่า แต่จริงก็อยากตายอะแต่ก็ไม่อยากตาย <laughs> มีแฟนคลับอะ คือตัวเองกูก็ไม่ได้มองว่าตัวเองมีค่าอะไรอยู่แล้ว คือตัวกูไม่ได้มองว่าตัวเองมีค่าอะไรเลยเว้ย <laughs> วันๆนึงก็แบบ อะไรนะทำกิจวัตรประจำวัน เสพยาเสพติด แล้วก็มาทำวีที่แบบกูไม่รู้จะดังเมื่อไหร่เหมือนกันแล้วกูก็นอน ถ้าวันไหนแบบกูแบบคิดมากเกินไปกูก็ร้องไห้แค่นั้นเอง ช่วงเวลาที่มันมีความสุขที่สุดกูแค่ มาทำวีแค่นั้นเองก็ยังดีที่กูทำวีแล้วกูยังมีความสุขนะบางทีกูทำวีแล้วกู บางคนต้องเป็นบางคนสิใช้คำว่าบางคนน่ะทำวีอ่ะไม่มีความสุขด้วยซ้ำแต่ก็แม่งก็ไม่รู้ว่าอนาคตกูจะไปทำอะไรดีว่าถ้ากูเกรดไปแล้วมันก็มี คือพูดตรงๆไหมก็คือ กูนะ กูอย่างที่บอกว่ากูมองว่าตัวเองไม่มีค่าเว้ย กูเป็นคนที่มองว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรเลย ไม่ได้เบียวแต่กูรู้สึกว่ากูเป็นแบบนั้นจริง แม่งเรียนก็ไม่ได้เก่งอีดอกด้วยเกรด2กว่าๆไอ้แค่ไม่ได้เก่งส้นตีนเลยตรงๆนะ แล้วก็กูก็ประสบความสำเร็จอะไรไหมก็ไม่เคย เห็นไหมทำวียังไม่ประสบความสำเร็จเลยอีดอก กูจะเอาความสุขที่ไหนอ่ะก็ไม่มี แต่ปัญหาคือกูได้ทำแล้วกูมีความสุขนี่แหละ เนี่ยคุยแบบนี้คือเหมือนไม่มีความสุขนะแต่ความจริงกูมีความสุขมากเลยแหละตอนเนี้ย คือแบบ กูพูดไปอ่ะคือเหมือนว่าแต่ละอย่างแม่งแบบโอ้โหเหี้ยแม่ง dark ชิบหายเลยแต่แบบแต่กูมีความสุขนะ ใช่กูมีความสุขมากตอนเนี้ยแต่เดี๋ยวพอหมดตรงนี้ไปเดี๋ยวกูไปเสพยาเสพติดแล้วกูก็ไปนอนถ้าคิดมากไปเดี๋ยวกูก็ไปร้องไห้ มันไม่ใช่หลุมนรกเลยเว้ยกูมีความสุขกับมันด้วยซ้ำแต่แค่กูไม่มีความสุขกับผลลัพธ์แค่นั้นเอง กูออดิชั่นมาหลายสิบที่มากๆและกูก็ไม่เคยผ่าน เหตุผลเพียงเพราะว่า เสียงกูอ่ะมันขายไม่ได้ <laughs> กูเคยแอปแล้วแต่ว่ามันจะออกเสียงแหบๆอ่ะเหมือนแบบแม่งเป็นคนแอปจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยซึ่งแบบ <laughs> เสียงน่าเกลียดมากเลยนะพูดเลย เขาก็เลยไม่เอากูเว้ย ค่ายวีในไทยเป็นงี้กันหมดกูพูดเลย ไม่เว้นกระทั่งค่ายเล็กค่ายใหญ่ ค่ายใหญ่กูไม่หวังอยู่แล้วแต่ปัญหาคือค่ายเล็กมันก็เป็นกูแบบโอเค <laughs> เอาตรง ก็โอเคเขาต้องการอะไรก็เรื่องของเขา ก็เป็นที่เราเองนั่นแหละ แต่เอาจริงไหมก็ เหนื่อยเนาะทุกวันนี้ <laughs> อยากตายจังแต่ก็ไม่อยากตาย เหนื่อยวะ วันๆก็เสพยาเสพติดไปก็ กูก็รู้สึกว่า มันก็เป็นแค่ยาเสพติดอะมันไม่ได้เป็นความสุขที่แท้จริงอะนึกออกไหม ความสุขที่แท้จริงหนึ่งขั้นแล้วก็คือกูได้มาทำวีเว้ย ต่อไปขั้นที่สองก็คือกูต้องประสบความสำเร็จ ใช่แม่งโคตรยากเลยไอ้เหี้ย <laughs> คือกูอะเชื่อมั่นมาตลอดว่ากูเป็นคนที่คุยสนุกมากและกูเล่นเกมสนุกมาก จริงๆไหม กูนะ กูไม่เคยมองว่าการใช้คำหยาบเป็นการ entertain เพราะว่ากูอะไปเอาจริงไหมกูไปอยู่ช่องวีคนอื่นกูพูดสุภาพกูไม่พูดคำหยาบหรอกไอ้เหี้ย ไม่มีมารยาทอีดอก คือแต่ กูไม่ได้สนับสนุนว่าให้พูดคำหยาบนะ คือ คำหยาบพูดได้แต่ให้อยู่ในความเหมาะสมกูก็พูดเนี่ยกูยังพูดกับพวกมึงเลยแต่กูถามหน่อยว่ามีใครอยู่ตรงนี้กับกูไหมก็ไม่กูคนเดียว คนดูยังไม่ค่อยมีเลยเหี้ยทำไมกูจะพูดไม่ได้กูอยู่คนเดียวแล้วนี่ก็ช่องของกู <laughs> อีดอก ถูกไหม บางคนมันเคยด่ากูไง บอกว่าก็เนี่ยพูดคำหยาบก็เลยไม่ดังอ้าวก็ช่องกูอะ แปลกจัง กูเคยแอปแล้วอ่ะกูก็ไม่ดังไอ้เหี้ย <laughs> กูจะแอปทำไมวะ แอปทำไมวะกูก็ไม่เห็นดังเลยวะ <laughs> เดี๋ยว บอกให้กูแอปเมื่อกี้ดอกทองมึงจ้างกูดิจ้างสังกัดมาแล้วก็นี่เลยให้กูไปเป็นวีในสังกัดมึงเอาเปล่ากูแอปได้ ก็สวัสดีนะครับผมดาเลียนะครับก็ <laughs> ยินดีได้รู้จักทุกคนนะครับผมดาเลียวีดอนปีศาจนะครับทำไมกูจะแอปไม่ได้เนี่ยเห็นไหมกูแอปได้เลยโอ้ยเหี้ย ชีวิตจริงวงการวี ทำไมกูจะพูดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว กูอย่างที่บอกว่าตอนนี้วีค่ายค่อนข้างจะแล้วก็วีดังอ่ะผูกขาดตลาดไปเลย คือกูเห็นนะวีตัวน้อยอ่ะบางคนอ่ะแม่งทำคอนเทนต์แบบมันสนุกนะเว้ยแม่งตัดคลิปสนุกชิบหายเลยกูชอบดูมาก แต่แบบเขาไม่ดังเพียงเพราะว่าใช่เพราะเขาไม่ดังคนเลยไม่ดู แล้วคือสังคมวีไทยเป็นแบบนี้จริงๆแบบไม่ดังเหรออ๋อคนดูหลักสิบกูไม่ดูจบ มันไม่ใช่แบบมันไม่เหมือนกับอินฟูนะเว้ย คือบางคนแม่งแบบโมเดลสวยมากคุยสนุกมากคลิปสนุกมากแต่แม่งก็ไม่ดังเพราะว่าเพราะเขาไม่ดังก็เลยไม่ดัง งงปะ เพราะไม่ดังคนเลยไม่ดูเว้ย <laughs> แต่แบบบางคนแม่งแบบเก่งจริงแต่แค่รอแค่แบบการถูกค้นพบแค่นั้นเองไงไอ้เหี้ย เหมือนมึงตามศิลปินอะ แบบ คือเพลงเพราะมากอะแต่ว่าทำไมไม่ดังวะใช่เพราะเขาไม่ดังคนเลยไม่ดูเว้ย <laughs> อีดอกเราไม่มีกระแส เพราะฉะนั้นนะ รักใครชอบใครอะช่วยเขา เพราะว่าตอนนี้กูก็ทำอยู่ กูพูดเลย รักใครชอบใครช่วยเขาตัดคลิปให้เขา ไม่ยากเลย หรือไม่ก็ตั้งแฮชแท็กใน Twitter พิมพ์โพสต์ขายเข้าไปซะ ทำไงวะเฮ้ยทำไงอ่ะบอกหน่อยสิ ไปดูคลิปอยากสนับสนุนวีแต่ไม่มีตังค์ทำไงดีไปดูคลิปนั้นของกูนะ มึงจะได้ช่วยให้วงการวีเนี่ยใหญ่ขึ้น หรือไม่ก็ช่วยศิลปินที่มึงรักเนี่ยตัวโตขึ้นมาบ้าง อยากเห็นเหรอแบบคนที่แบบว่ามึงชอบอะแต่ว่าสุดท้ายแบบเขาไปตกอับอยู่ที่ไหนสักที่อีเดก็ไม่ถูกปะ กูยังไม่อยากเห็นแบบนักร้องที่กูชอบตกอับเลยวันหนึ่งถ้าแบบกูเห็นลาน่าเดลเรย์ตกอับนี่กูร้องไห้เลยนะ จริงๆวันไหนได้แบบกูเห็นลาลาเดลเลตกอับนี่แบบกูร้องไห้แบบกูไม่ทำอะไรเลยนะถ้ากูเห็นวันนั้นจริงๆอ่ะอีเดอก ถูกปะ แล้วใครชอบใครสนับสนุนเขาไอ้เหี้ยไม่ต้องมีเงินก็ได้ทำตามที่แบบว่าคลิปนั่นบอกก็พอคลิปไม่มีตังค์เลยสนับสนุนวีทำไง ไปดูคลิปนั้นก็พอจบช่วยมึงได้แน่นอน นะ แล้วก็เนี่ย ก่อนจากลา ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป กดติดตามกูด้วย คือจริงๆไหมกูเป็นคนที่ชอบทำคอนเทนต์สาย talk มากเลยนะเว้ยแต่มันไม่มีคนดู แล้วคือแบบคอนเทนต์สาย talk เนี่ยเอาตรงๆไหมคือมันจะต้องมีคนดูเว้ยมันถึงจะสนุกปัญหาคือแม่งไม่มีไอ้เหี้ยกูก็เลยแบบกูเลิกทำไปเลย free talk อะ แม่งกูเลิกทำไปแล้ว ไม่มีคนคุยไงกูแบบอ้าวไม่มีเหรอกูเลิกทำแม่งเลย <laughs> ควาย ถูกไหมเพราะมึงยังถือตะกะนี้กันเลยอ้าวไม่ดังกูไม่ดูจบ ไม่ใช่แม่งไม่มีคุณภาพเว้ยแต่แค่ไม่ดังแม่งก็มึงก็พวกมึงก็ไม่ดูกันแล้วอะ กูบอกเลยว่าถ้ามึงถือตะกะนี้มึงก็เลิกเหอะไอ้เหี้ยพูดเลย หรือความคิดของกูกับมึงอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้อย่างกูชอบ สำหรับกูนะกูชอบลองของใหม่ตลอดเวลาเอาตรง เกมเห็นแม่ง Roblox อะ นานๆทีกูยังเล่นเลยแม่งเบื่อไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรใหม่อะ nothing new nothing new อะไรเนี่ยกู ไม่มีอะไรใหม่ๆไอ้เหี้ยวันๆมีแต่แบบอนิเมะไอ้สัตว์สนุกตรงไหนวะ เอาจริงไหมกูชอบเล่นเกมใหม่ๆมากกว่าแบบ อะไรวะง่ายๆคือเกมตามกระแสเออพวก Lethal Company อะไรแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆอะ กูอะชอบนะคอนเทนต์ collab อะแต่ยังว่าแหละ ไม่ดังเขาก็ไม่เอาเราถูกปะ มันมีวีหลายคนถือตะกร้าแบบนี้เยอะมาก อีดอกแต่ชัดสุดมีคนนึงแต่กูพูดไม่ได้เพราะว่าอีนั่นมาทำแบบนี้กับกูไง นั่นแหละเพราะมึง คนเหี้ยมีทุกวงการชายแท้มีทุกวงการ ดังนั้นตามใครตามอย่าไปตามพวกชายแท้ มึงเคยรู้สึกไหม เรดาร์ คนเรานะแต่ ถ้ามึง ตามพวกเรา LGTV มา มึงจะมีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือเรดาร์จับ LGBTQ เว้ย กูมีทักษะนี้อยู่กูดูออกใครเป็นกระเทยใครเป็นแบบพวก LGBTQ กูดูออกใครเป็นชายแท้ และชายแท้ก็แบบทำให้กูเจ็บปวดอีเดียว แบบใจกูตามมันอยู่คนเดียว หมาหมาหอยหลอด ดังจริงกูไม่เถียงสันดานมึงเหี้ยสัตว์ ทำวันนี้กูได้ยังไง กูไม่ดังกูก็ถูกไอ้เหี้ยแต่แบบ มันน่าเกลียด <laughs> พูดตรงๆนะน่าเกลียด ขอโทษแล้วกันที่กูไม่ดัง อีดอกแต่มาคุยแบบนี้มึงก็ น่าจะนี่บ้างนะ รู้ใช่ไหมว่าแบบว่ากูไปชวน collab มึงแล้วมันน่าเกลียดเพราะว่ากูไม่ดังไงก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้ แต่แบบ มึงก็ไม่กะจะ <laughs> อะไรหน่อยเลยนะ ซ้ำร้ายยังแบบเอากูไปนี่อีกหาว่ากูไม่มีปัญญาดัง เกลียดว่ะเหี้ยพวกแบบนี้ วีคนไหนที่ไม่ดังกูไม่เคยเหยียดเลยทุกคนเท่ากันหมดค่ะ พูดเลยทุกคนคือคน วีก็คือคน วีก็คือคนคนหนึ่ง มีชีวิตจิตใจเหมือนกันไม่ใช่หุ่นยนต์ซะหน่อยถูกไหม ที่จะแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไร เหนื่อยเนาะเรื่อยเปื่อยวันนี้ก็อย่างว่าเนาะวันนี้พูดหลายเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องยาเสพติดที่กูใช้เป็นประจำสองแล้วก็เรื่องชายแท้ ที่กูด่าไป สามเรื่องวงการวีที่ กลุ่มคนดูค่อนข้างจะ พลิกเยอะ มันจะไม่ค่อย วีที่แบบมาดังใหม่ๆเนี่ยคือไม่ค่อยจะมี หรือมีก็น้อยมากเพราะว่า ไม่ดังเท่ากับไม่ดูเว้ย แล้วปัญหาคือแบบว่าคนที่ถือตะกะแบบว่าจะดูของใหม่เดี๋ยวไปเรื่อยแบบกูอ่ะมันมีน้อยแบบหยิบมือได้เลยอ่ะนับได้เลยว่าแม่งมีใครบ้างกูละหนึ่งคนนึงที่แบบอยากจะดูว่าคนใหม่ๆมันเป็นยังไงวะ อ่ะสมมุติกูไปถามว่ารู้จัก AKK Project ไหม AK คือโปรเจกต์อะไรอ่ะ ARP เหรอ เห็นไหมแม่งก็จะตอบแบบนี้ไปแล้วกูถามสัก999คนแม่งจะตอบแบบนี้ไปสัก998ได้เหี้ย ถูกเปล่า บอกแล้วไม่ดังก็ไม่ดู เนี่ย นะสู้ๆวีตัวน้อยทุกคน กูเองวันนี้ก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวกูไปแล้ว <laughs> เหนื่อยวะไอ้เหี้ยทำวีเนี่ยแต่ก็มีความสุขที่ได้ทำแต่ก็ไม่เคยมีความสุขกับผลลัพธ์แม่งเลยไอ้เหี้ยแล้วก็ฝากเจียเฟยขายไส้กรอกอีสานตรงนี้ไว้ด้วยเฮ็ดแม่ <laughs> ซื้อได้นะเราเล่นกูไม่ขายหรอก แต่ก็ไปแล้วนะครับผมกับ DaLeaDL VTuber ไม่ดังวันนี้นะครับผมเมี้ยว